สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่อง Patharawadee Khonthingam พากินพาเที่ยว Channel เหมือนเดิมนะคะ ตอนวันนี้จะพามาทำลาบหมูค่ะ เราจะมารวนหมูก่อนนะคะ ได้หมูสับมาค่ะวันนี้ ว้าย รวนหมูก่อนนะคะ ใส่น้ำนิดนึง น้ำนี่ก็จะเป็นน้ำซุปที่เราต้ม ต้มตับหมูกับกับไส้หมูนะคะ เราใส่ไส้กับตับด้วยวันนี้ รวนหมูก่อนค่ะ เร่งไฟก่อนนิดนึง แล้วเอาน้ำซุปนะคะ มารวน น้ำหมูเริ่มออก เรารวน พอหมูสุกแล้วก็เอา ตับที่เราหั่นไว้นะคะ กับไส้หมูลงไปใส่ด้วยกัน อันนี้เราต้มสุกแล้วนะคะ หมู หอมแล้วค่ะ เพราะว่าในน้ำซุปเราใส่ตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องหอมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมมากค่ะทุกคน พอเรารวนสุกแล้วนะคะ เอาตับอะไรลงไปใส่เรียบร้อยเราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปปรุงพร้อมกันเลยค่ะ แก๊สเลย พอเราพอเราปิดแก๊สแล้วเราก็แบบว่าให้มันแบบ ไม่ให้มันร้อนเท่าไหร่อะค่ะ คนให้มัน ให้มันเย็นหน่อยนึง แต่ไม่ต้องให้เย็นมากนะคะ เดี๋ยวจะไม่อร่อย มาปรุงพร้อมกันค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกพริกขั่วนะคะ พริกขั่วข้าวคั่ว เดี๋ยวนะคะ ใส่พริกลงไป พริกขั่วค่ะ เอาแบบจัดจ้านจักหน่อยค่ะ พริกขั่ว ขั่ว น้ำปลาค่ะ ผงชูรสค่ะ ใส่นิดนึง ผงชูรส ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะจะได้หอมๆ ลาบต้องมีข้าวคั่ว ผักก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะ ผักชีใบเลื่อย โรยลงไปเลย ตามด้วยมะนาวค่ะ บีบหวาดไปเลยค่ะ จะได้หอมๆ วันนี้เอาแบบจี๊ดจ๊าด คนเลยค่ะ หอมค่ะ หอมข้าวคั่ว ชิมค่ะ หอมขนาดค่ะ แซ่บแบบนี้ค่ะ หาเดี๋ยวก่อน จางจะไม่ใส่ก่อน น้ำปลาจะไม่ค่ะ ใส่น้ำปลาแล้วก็โอเคเลยค่ะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ แซ่บค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ลาบหมูค่ะมื้อนี้ คุยทำยังไงค่ะ พักก่อน ถั่ว ตอนนี้เรามาตั้งแคมป์นะคะ กินข้าว ดูนะคะบรรยากาศ เวลายามค่ำคืน เสียงจิ้งหรีดจักจั่นเลไล มนต์ขลังแห่งป่าค่ะ บรรยากาศสุดๆเลยค่ะ วันนี้ เสียงนกร้อง เสียงจิ้งหรีด จักจั่นเลไลก็มีนะคะ มันคือมนต์ขลังแห่งป่าเขาค่ะ สุดยอดเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะเฮาก็ได้ หิวข้าวค่ะ แซ่บๆเหมือนกันค่ะ ลาบหมูค่ะได้แรงมื้อนี้ น้ำซุปค่ะ หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ แซ่บพี่น้อง ประกอบ เป็นจั่งใดคะบรรยากาศเมื่อกี้ ถ่ายให้เบิ่งรอบๆค่ะ เรามาออกทริปค่ะ ตั้งแคมป์ กินกินบรรยากาศค่ะ อย่าลืมนะคะเพจ Patar พากินพาเที่ยว Channel ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมค่ะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม ถ้าไม่มี เอฟ ซี ไม่มีคนติดตาม ก็ไม่มีภัทราในวันนี้ค่ะ ลาบค่ะ รสชาติโอเคเลยค่ะมือ ถั่วค่ะ อืม เขือ แตงกวาค่ะ สดน้ำค่ะ สูพ้าค่ะ ในลาบหมูเวลาเราเคี้ยวไปมันจะมีตับหมูแล้วก็ไส้หมูที่เราต้มแล้วก็เรามา หั่นใส่ด้วยนะคะ เอามาซอยใส่น้ำค่ะ แต่มันขาดอยู่อย่างหนึ่งค่ะมันมีหนังมันก็ โหยิ่งโอเคเลยค่ะ อืม ปั้นมะเขือจะค้ำหนึ่งค่ะ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง เป็นนักกินข้าวป่าก็อย่างแซ่บ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะค่ะ ลาบหมู กับทริปตั้งแคมป์ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ